ครับ
มาเริ่มที่ พยากรณ์ดวงชะตาเดือนธันวาคม 2563 สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 มีนาคม ถึง 20 เมษายนของทุกปีครับ
ครับ งวดนี้จะเปิดไพ่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วนะครับ คือไม่ใช่เปิดไพ่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ผม แต่ก่อนนี่หยิบเป็นใบนะครับถ่ายเป็นเรื่องๆ ตอนนี้ผมหยิบมา3ใบเลยดีกว่านะครับผมชักอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ พอเปลี่ยนแปลงก็ ต้องใช้วิธีนี้แหละ นะครับเปิดแบบนี้เลย ปึ๊บ นะครับ
ครับ
นะครับเปิดเป็น3ใบ นะครับ เห็นแล้วเนาะครับ
ครับเห็นแล้วครับเป็น
ครับ ในดวงแบบนี้นะครับผมมองว่าโดยทั่วๆไปตอนนี้ก็เป็นช่วงจังหวะของการที่คิดจะขยับขยายอะไร นะครับอยากให้มีความสำเร็จมีความก้าวหน้าในชีวิตเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ก็อาจจะ มีโครงการอะไรเยอะแยะที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ผมว่าคล้ายๆคุณสี่เลยเนี่ยพวกราศีนี้ นะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามนะครับ พยายามวางแผนวางเป้าหมายเดี๋ยวมันก็จะมีทางออกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ทั่วๆไปแล้วก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับประมาณสักกลางๆปลายเดือนธันวามันน่าจะมีทางออกมันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะคราวนี้นะครับทั่วๆไปพูดละเรามาพูดถึงเรื่องของการงานมั่งนะครับ
ครับ
การงานช่วงนี้นะครับแต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของการที่ว่าหลายคนทำงานแล้วประสบความสำเร็จมีความมั่นคงเริ่มมองหาทางออกนะครับว่าตัวเองจะไปทำอะไรเพิ่มนะครับหรือขยับขยายเพิ่มบางคนอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานไปหางานที่อื่นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ดูแล้วก็บอกว่า คุณเองยังไม่ค่อยชัวร์ไม่ค่อยมั่นใจว่าตัวเองจะไปในทิศทางไหนไปอยู่บริษัทไหน นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณมาวางแผนนะครับว่า ตัวเองมีทิศทางเป้าหมายอะไรที่แน่นอนหรือเปล่าว่าตัวเองจะต้องการเรียนรู้อะไรเพิ่มหรือต้องการความสำเร็จทางด้านไหนเพิ่มนะครับพอเรากำหนดให้เราได้นะครับเราก็จะเริ่มเลือกได้ นะครับเพราะว่าในช่วงนี้ผมเชื่อว่าคุณเองก็มีทางเลือกเยอะแหละแต่คุณก็ไม่กล้าตัดสินใจกลัวตัดสินใจผิดพลาด นะครับ ดังนั้นนะครับช่วงประมาณสักปลายเดือนนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่20 ธันวาเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะทำให้ตัดสินใจได้และงานก็เติบโตก้าวหน้า นะครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับช่วงนี้งานของคุณก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะครับแล้วก็งานไปได้สวยไปได้ดีด้วยนะครับทำให้คุณมีโครงการต่างๆเข้ามามากมายที่คุณอยากจะเปลี่ยน เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆเพิ่มเติมเข้าไปของคุณเนี่ย มันจะต้องผ่านกระบวนการที่อืดช้าเฉื่อยในช่วงแรกแต่จะมีการตัดสินใจที่ทำอะไรได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงหลังนะครับตั้งแต่20 ธันวาไปนะครับทุกอย่างจะราบรื่นนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของธุรกิจ ที่มันจะไปได้สวยไปได้ดีบ้างนะครับธุรกิจที่ไปได้สวยไปได้ดีอาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ แฟชั่นความทันสมัยนะครับอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับแต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเหล่านี้นะครับน่าจะเป็นธุรกิจที่ผ่านระบบขนส่งระบบอะไรต่างๆมากกว่านะครับมากกว่าที่เราจะไปเอง นะครับแล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจในเรื่องการขายฝันขายไอเดียขายโครงการต่างๆนะครับธุรกิจเหล่านี้จะส่งผลดีนะครับใน ธุรกิจในช่วงนี้นะครับมันบอกว่าความสำเร็จความก้าวหน้าเกิดจากการมีทางเลือกให้ลูกค้าเยอะ แล้วก็มีเรื่องของคำว่าการจัดการ เรื่องต่างๆอย่างรวดเร็วนะครับอย่างเช่นการขนส่งไปรวดเร็วการขายการเจรจาการซื้ออะไรอย่างรวดเร็วนะครับสินค้าไปถึงลูกค้าอย่างรวดเร็วพวกนี้จะเป็นตัวเสริมนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินบ้างนะครับการเงินของ ชาวราศีเมษนะครับช่วงนี้เรียกว่าการเงินของคุณเนี่ยยังมั่นคงอยู่ยังไปได้สวยไปได้ดีนะครับแต่คุณเองอาจจะเอาเงินไปซื้อในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกโทรศัพท์นะครับแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะครับรวมถึงอาจจะเอาไปซื้อ เอาไปจ่ายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกโทรทัศน์นะครับ และบางท่านก็จะเอาไปจ่ายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่อยากได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับจะจ่ายเงินง่ายจ่ายเงินไว ใช้เงินเก่งนะครับก็ขอให้ระวังนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับเงินก็ยังมีความมั่นคงอยู่ก็คงไม่มีปัญหาอะไร นะครับ พูดถึงเรื่องของ ความรักนะครับต่อจากเรื่องการเงินก็พูดเรื่องความรักความรักของชาวราศีเมษตอนช่วงนี้ผมมองว่ามันเหมือนก้ำๆกึ่งๆยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ นะครับ อาจจะเป็นเพราะมีทางเลือกเยอะหรืออาจจะเป็นเพราะว่างานมันเยอะนะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้ยังตัดสินใจอะไรได้อย่างไม่เด็ดขาด เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับสำหรับผมมองว่า คงไม่มีความคืบหน้าอะไรในเรื่องความรัก เพราะปัญหาเรื่องของงานเข้ามาแทรกนะครับส่วนคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับช่วงจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่อาจจะฟุ้งซ่านนะครับอาจจะรู้สึกว่าเบื่อนะครับหรือ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะงานนั่นแหละครับมาสกัดขัดขวางทำให้เวลาที่จะให้กับครอบครัวอาจจะมีไม่เยอะพอนะครับ การ สำหรับคนที่แต่งงานแต่งการไปแล้วที่มีลูกมีครอบครัวแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการขยับขยายนะครับอย่างเช่นช่วงของการซื้อบ้านซื้อที่นะครับปรับปรุงที่อยู่อาศัยเพื่อให้ อยู่อย่างสุขสบายมากขึ้นนะครับ คราวนี้สำหรับผู้ที่ อยู่ใน ช่วงของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวราศีเมษนั้นช่วงจังหวะนี้ผมมองว่าสุขภาพดีครับแข็งแรงนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไพ่จะแนะนำผมก็แนะนำว่านะครับช่วงจังหวะนี้วางแผนชีวิตนะครับลองเขียนนะครับลองเขียนลองวางแผนนะครับว่าตัวเองเนี่ยต้องการมาในทิศทางไหนต้องการอะไรคนที่ตัวเองชอบเนี่ยเป็นคนสเปคแบบไหน นะครับต้องการมีชีวิตแบบไหน แล้วทุกอย่างเนี่ยครับเมื่อคุณกำหนดมันได้ชัดเจนเนี่ยคุณจะได้ความ การลงตัวในช่วงประมาณสัก วันที่20ธันวาคมเป็นต้นไป นะครับเพราะนั้นก็ รีบๆจัดการกับความต้องการของตัวเองเห็นความต้องการตัวเองให้ชัดเจนนะครับแล้วคุณจะได้อย่างที่คุณต้องการ
ครับ ประมาณว่าราศีเมษเนี่ยก็เดี๋ยวรอพฤหัสกุมเสาร์นะครับ 21 ธันวา ชีวิตก็จะดีในสัปดาห์ในช่วง
อ่า
10 วันที่เหลือนะครับ
ใช่ครับเพราะนั้นก็น่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามา ครับ
ครับ ก็จบไปสำหรับราศีเมษนะครับ